ท่านครับ มาหม้อครับ
อะไรลูกแฟลบ
มาหม้อครับ
เอาหม้ออ๋อหม้อที่ยืมผู้ใหญ่บ้านนะ
ครับ
อ่าตาม
ครับท่าน
ไปเอาหม้อให้หน่อยไป
อ๋อเอาหม้อแล้วครับ
เหงื่อหม้อไปคืนเขา ให้ลูกแฟลบไปเอาเอาไปคืนนะ เอา ไอ้ตาม ไปมันชาไปดูดิ
ครับ
ได้ไปเอาหม้อแค่นี้ไปเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงได้แล้วคันนี้ ลูกแฟลบ อ้าว ทำไมไม่มาขี่ไปดูสิ ทำไมพวกมึงไม่มา อ้าว เรียกอยู่ทำไมไม่มา
หม้อครับท่าน
หม้ออะไร
หม้อซึง
หม้อซึ้ง มึงเลยซึ้งอยู่แบบนี้
ใช่
วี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 